ซ่งหยุนเซียงการกลับมาของฮีโร่ตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบสอง
คำเตือนคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงอาจมีคำไม่สุภาพเนื้อหาไม่เหมาะสมบ้างนิดๆช่องนี้สร้างเพื่อคนที่ชอบมังงะแต่ไม่ชอบอ่านผมจะพากย์ให้ดีให้สนุกที่สุดนะครับถ้ามีอะไรไม่ถูกใจผมต้องขอโทษด้วยขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังกันนะครับ
เอ๊ะที่นี่ที่ไหนกันเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น มีคนลอบโจมตีฉันอย่างนั้นเหรอ นี่ฉันล้มเหลวในการเป็นผู้สืบทอดมรดกหรือเปล่า ผู้เข้าร่วมทดสอบหมายเลขหนึ่งไอ้เจ้าคนสารเลวน่ารังเกียจ คะแนนในการทดสอบครั้งแรก หนึ่งพัน คะแนนคะแนนในการทดสอบครั้งที่สอง หนึ่งพัน คะแนนคะแนนในการทดสอบครั้งที่สาม สองพันหกร้อยสามสิบ คะแนนคะแนนอื่นๆพูดจาหยาบคายไม่เคารพผู้คุมกฎลบสองร้อยห้าสิบคะแนนขี้โกงเอาแต่ใจขี้ขลาดตาขาวไม่สนใจคนอื่นไม่ทำงานเป็นทีมคะแนนลบ สามพัน รวมคะแนนทั้งหมดที่ได้รับลบ สองพันสามร้อยแปดสิบ คะแนน ไม่มีสิทธิ์ได้รับสืบทอดในการเป็นเจ้าของแม่ทัพวิญญาณดาราเอาปิง ฮะคะแนนติดลบงั้นเหรอมันหมายความว่ายังไงกันนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย เอ๊ะนี่นี่มันอะไรอีกปล่อยนะปล่อยฉันไปนะปล่อยฉันไปเดี๋ยวนี้เลยนะ เฮ้ยนี่มันหมายความว่ายังไงกันทำไมฉันถึงถูกขังแบบนี้กันปะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมีใครอยู่แถวนี้ไหมท่านผู้คุมกฎโยโฮ มีใครอยู่แถวนี้บ้างหรือเปล่า อีกด้านหนึ่งณพื้นที่แกนกลางลับ เอ๊ะ ที่นี่ที่ไหนกัน ขอแสดงความยินดีด้วยผู้เข้าร่วมทดสอบหมายเลขสามล้านคุณทท่าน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 ผู้พิทักษ์ เอาล่ะมาดูคะแนนของนายกันก่อน เอ๊ะ นั่นมันอะไรนะ ผู้เข้าร่วมทดสอบหมายเลขสามล้านคุณเจ้าชายผู้แสนอ่อนโยน คะแนนในการทดสอบครั้งที่หนึ่ง หกร้อยคะแนนในการทดสอบครั้งที่สอง สองพัน คะแนนในการทดสอบครั้งที่สาม สามพันสามร้อยแปดสิบ คะแนนอื่นๆมีความร่วมมือในการช่วยเหลือผู้อื่นสามารถต่อสู้กับสัตว์ร้ายได้อย่างมากมายเสียสละชีวิตตนเองคะแนนบวก ห้าพัน คะแนนรวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นเก้าร้อยแปดสิบ
ขอแสดงความยินดีด้วย ท่านมีคุณสมบัติในการได้รับมรดกแม่ทัพวิญญาณดาราอาวปิง
เอ๊ะฉฉันได้รับสืบทอดมรดกของแม่ทัพวิญญาณดาราเอาปิงเหรอครับ อืมถูกต้องแล้วนายมีคุณสมบัติในการได้รับมรดกมากที่สุด ตอนนี้ในฐานะผู้พิทักษ์มรดกของเผ่าเงือกฉันขอยอมรับหลานคุณให้เป็นเจ้าของแม่ทัพวิญญาณดาราเอาปิงรุ่นที่สิบ เริ่มพิธีรับมรดกได้ เอ๊ะ นั่นมัน อ้า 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 การถ่ายโอนข้อมูลของแม่ทัพวิญญาณดาราอาปิงจะใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะ ฉันละสงสัยจริงๆว่าตอนนี้ฝ่าบาทกำลังทำอะไรอยู่ณสนามรบประตูทางทิศใต้เมืองหลงเวย สายฟ้าลงทัน หลังจากที่ปลดปล่อยพลังของคุณให้อยู่ในระดับศักดิ์สิทธิ์แล้วคุณคิดว่าคุณสามารถล้มพวกสัตว์ร้ายพวกนี้ด้วยกระบวนท่าเดียวได้หรือเปล่า สัตว์ร้ายตัวนี้อยู่ในระดับที่สามของระดับศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นและจุดสูงสุดของระดับศักดิ์สิทธิ์อยู่ถึงระดับที่สิบสองความแตกต่างระหว่างระดับแต่ระดับนั้นมันยิ่งใหญ่มากเลยนะ แต่ถึงแบบนั้นถ้าหากฉันใช้ความแข็งแกร่งทั้งหมดของฉันซึ่งตอนนี้ฉันอยู่ในระดับที่หกของระดับศักดิ์สิทธิ์แล้วฉันก็ไม่สามารถฆ่าสัตว์ร้ายที่แข็งแกร่งขนาดนี้ได้ด้วยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวได้ นี่มันยุ่งยากกว่าที่จินตนาการเอาไว้ซะอีก ถ้าหากว่ามีสัตว์ร้ายแบบนี้ปรากฏตัวพร้อมกันเป็นจำนวนมาก มันจะน่ากลัวขนาดไหนกัน หลังจากก้าวข้ามขั้นที่สองของระดับศักดิ์สิทธิ์ไปแล้วก็จะถึงขั้นระดับเทพ น่าเสียดายที่ในชีวิตก่อนของฉันเนื่องจากเส้นเลือดวิญญาณของฉันที่เสียหายฉันจึงไม่สามารถข้ามไปสู่ระดับต่อไปได้แถมการบ่มเพาะของฉันในชีวิตที่แล้วก็ช้ามาก เอ๊ะ นี่นาย เกิดอะไรขึ้น การปราบปรามอาณาจักรของนายไม่ได้ถูกยกเลิกหรอกเหรอ ทำไมตอนนี้นายถึงยังอยู่ในช่วงปลายของระดับโลกกันล่ะ เออ เรื่องนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าการทดสอบยังไม่จบละมั้งฉันคิดว่าพวกเราควรจะถอนตัวกันได้แล้วด้วย ขอโทษทีนะไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ต่อให้ปลดล็อกการปราบปรามยังไงฉันก็ยังอยู่ในขั้นปลายของระดับโลกนี่แหละเพราะว่านี่คือฐานการบ่มเพาะที่แท้จริงของฉัน ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ไหนกัน
ติ๊ง
ผู้เข้าร่วมทดสอบหมายเลขสี่อาเมียวคะแนนในการทดสอบครั้งแรกศูนย์คะแนนในการทดสอบครั้งที่สอง หนึ่งพันหกร้อย คะแนนในการทดสอบครั้งที่สาม สามพันสองร้อยสิบ คะแนนอื่นๆไม่ใช่คนจากเผ่าเงือกติดลบ หนึ่งหมื่น คะแนนคะแนนรวมทั้งหมด ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ คะแนนไม่สามารถได้รับมรดกแม่ทัพวิญญาณดาราอาวปิงได้ กฎการให้คะแนนที่หยาบคายแบบนี้มันคืออะไรกันเนี่ย นี่นายเป็นคนทำอย่างนั้นเหรอ เสี่ยวหลานเป็นคนจัดการเรื่องทั้งหมดนี้นะอย่าไปใส่ใจพวกมันมากเลยนะเอาหน้าเอาหน้าอย่าไปสนใจมันเลยดีกว่า ฉันก็ได้สังหารสัตว์ร้ายตัวใหญ่ยักษ์ระดับศักดิ์สิทธิ์นั่นเลยนะ นี่ฉันไม่ได้รับคะแนนจากการฆ่ามันเลยอย่างนั้นเหรอ ฮะ แล้วนายล่ะ นายได้รับคะแนนในการทดสอบนี้เท่าไหร่กัน ผู้เข้าร่วมทดสอบหมายเลขศูนย์นายท่านผู้ยิ่งใหญ่ผู้อยู่ยงคงกระพัน คะแนนในการทดสอบครั้งแรก เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คะแนนในการทดสอบครั้งที่สอง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คะแนนในการทดสอบครั้งที่สาม เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คะแนนเพิ่มเติมบวก เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คะแนนรวมทั้งหมด เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าล้าน เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าล้าน ผู้สืบทอดมรดกของแม่ทัพวิญญาณดาราอาวปิงจะขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของฝ่าบาทผู้ยิ่งใหญ่ผู้อยู่ยงคงกระพัน เออ ขอบใจมาก ฮะ อะไรนะ มีแต่เก้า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 ทำไมเก้าถึงได้เยอะขนาดนั้นกันล่ะเนี่ย <laughs> ไม่มีอะไรหรอก ไม่ต้องไปสนใจหรอก ตามข้อมูลในแกนหยกแห่งอาณาจักรลับ พื้นที่บริเวณนี้ควรจะเป็นโลกแห่งความเป็นจริง เท่ากับว่าตอนนี้เราก็เหมือนอยู่นอกอาณาจักรลับแล้ว ถ้าอย่างนั้น นี่คือของคุณครับ นี่มันคืออะไร ยันของนายพลวิญญาณดาราทั่วไปของมิหลุนที่ยึดมาได้ก่อนหน้านี้ เมื่อพวกเราออกจากอาณาจักรลับนี้ไป เราก็จะกลับไปยังสถานที่เดิมก็คือเมืองปฏิมากรรมทราย ฉันเกรงว่าทหารจากอาณาจักรล่างมากมายคงจะล้อมบริเวณนั้นเอาไว้เรียบร้อยแล้ว คุณคงจะไม่ต้องการเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของคุณ ในฐานะพลเมืองของอาณาจักรชีซุยหรอกใช่ไหมล่ะ ระบบ Star Master ของฉันไม่ตอบสนอง ไม่สามารถคัดลอกได้ นี่มันไม่สมเหตุสมผลเลย ตามที่ฉันคิดไว้ ที่นี่ควรจะเป็นโลกแห่งความเป็นจริงสิ มันควรจะคัดลอกได้ ทำไมถึงเป็นแบบนี้กันล่ะ ฮะ พวกมดปลวกเท่านั้นแหละที่เข้ามาล้อม ฉันอยู่ในระดับศักดิ์สิทธิ์เลยนะ ถ้าฉันจะหนีไป ใครจะสามารถหยุดฉันได้ ถึงแม้สิ่งที่นายพูดจะสามารถเข้าใจได้ แต่ฉันสงสัยว่านายจะต้องมีเจตนาอื่นแอบแฝง <laughs> ขอตัวไปดูผู้ชายเผ่าเงือกนั้นหน่อยนะ ว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง ไว้เจอกันข้างนอกก็แล้วกันนะ เฮ้ เดี๋ยว รอก่อน เอ๊ะ นายท่าน นายท่าน ในที่สุดคุณก็กลับมาแล้ว การทดสอบครั้งที่สามสิ้นสุดลงแล้วเหรอ ใช่ ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้การถ่ายโอนข้อมูลคืบหน้าไปแล้ว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียงแค่ขั้นตอนสุดท้ายเท่านั้น ขั้นตอนสุดท้ายอะไรกัน คือว่า ตามกระบวนการสืบทอดที่คิดค้นขึ้นโดยเจ้าของแม่ทัพดวงวิญญาณดาราอาวปิงรุ่นแรก ในขั้นตอนสุดท้ายของการรับมรดก จะต้องฉีดเลือดของมังกรที่แท้จริงเข้าไปในร่างกายของแม่ทัพดวงวิญญาณดาราอาวปิง เพื่อให้คนคนนั้นได้รับร่างกายขั้นสูงสุดร่างสุดท้ายของเผ่าพันธุ์เงือก ว่าอะไรนะ ร่างสูงสุดร่างสุดท้ายของเผ่าพันธุ์เงือก ไม่ การถ่ายโอนพลังลึกลับแบบนี้ เลือดของมังกรที่แท้จริงงั้นเหรอ ทำไมต้องเอาของแบบนั้นใส่เข้าไปในเจ้าของแม่ทัพวิญญาณดาราอาวปิงด้วยล่ะ อืม ขอฉันคิดดูก่อนนะ ท่านปรมาจารย์หลานซีเขาเคยบอกเอาไว้ว่า อืม เขาพูดประมาณว่า พระเจ้าไม่ชอบภาชนะทายาทที่ปนเปื้อน ในตำนานได้กล่าวเอาไว้ว่า เผ่าเงือก เผ่าอสูร และเผ่าปีศาจต่างๆ พวกเขาต่างก็เป็นทาสที่พระเจ้าสร้างขึ้น แต่พวกมนุษย์นั้นแตกต่างกันออกไป พวกมนุษย์นั้นถือว่าเป็นลูกหลานของพระเจ้า แต่ถ้าถามฉันล่ะก็ ลูกหลานของพระเจ้าบ้าบออะไรกัน พวกมนุษย์ก็เป็นเพียงแค่ภาชนะของเหล่าทวยเทพ เฮ้ย พี่สาว พี่สาว ที่คุณพูดเมื่อกี้หมายถึงอะไรกันนะ เมื่อดวงดาวหวนคืน เหล่าทวยเทพจะกลับสู่บ้านเกิด แผนการหวนคืน ภาชนะ ลูกหลาน แล้วของพวกนั้นมาจากไหนกันล่ะ มีเยอะหรือเปล่า ฉันจะพูดยังไงดีล่ะ ช่างมันเถอะ นายท่าน ตามฉันมาดีกว่า เอ๊ะ นี่มันเกิดอะไรขึ้น ฉันกำลังถูกรีเซ็ตและกลับมาเป็นเหมือนเดิมเมื่อเข้าสู่อาณาจักรลับครั้งแรก สถานที่แห่งนี้ไม่ได้ถูกควบคุมโดยแกนหยกของอาณาจักรลับอย่างนั้นเหรอ นี่คือชั้นที่ลึกที่สุดของอาณาจักรลับแห่งนี้ พื้นที่ทั้งหมดนี้มันจะเป็นพื้นที่พิเศษ เอ๊ะ แล้วนั่นมันคืออะไรกัน เลือดของมังกรที่แท้จริงจะถูกถ่ายโอนมาจากร่างกายของเธอ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามากขนาดไหน แต่ว่ามันก็มีอยู่ในร่างกายของเธอเท่านั้นแหละ
ท่านสามารถสนับสนุนช่องค่าแปลค่ายาแก้เจ็บคอได้ในวันนี้ เบอร์โดเนท ศูนย์ แปด สอง หก สี่ เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด แปด ขอบคุณมากนะขอรับ